ผมมีสิทธิ์เลือกใช่ไหมครับ ผมจะเลือกกับคนที่คู่ควรที่สุด
ดีๆนะ
ผมจะเลือกกับคนที่คิดว่าต่อไปอนาคตเนี่ยเขาจะได้มาผูกสัมพันธ์ เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งกับผม อาจจะเป็นญาติหรือเป็นคนที่แบบว่าเรารู้สึกดีๆด้วยนะครับผม ถึงจะเป็นตุ๊กตาแดงแต่ผมคิดว่าคนนี้น่าจะดูแลได้เป็นอย่างดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่มีสาวๆมาด้วยอ่ะพี่บีมอ่ะสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ มาอ้าวพี่บีมคนเดียวเหรอฮะ
ใช่ครับ โอ้
ขอบคุณนะครับบีม ลูกโป่งอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวสิเธอ เธอ
นะ
ลูกโป่งเขาอ่ะ ลูกโป่งเขาอ่ะ เดี๋ยวให้ทีหลังเนาะ อ๋ออ่ะก็ส่งไลน์มาหาเขาแล้วกัน
โอ้โหแดนทำอย่างนี้พี่ก็แย่สิครับขอบคุณคุณพิมพ์มากนะครับผมมีโอกาสได้ร่วมงานกันนะฮะวันนี้ แต่ตุ๊กตานี้ผมไม่ได้ให้คุณพิมพ์นะ
อ๋อไม่ไม่เอาเหรอที่ว่ากัน
ผมต้องให้คนที่คู่ควร
เอาเลยให้เลยครับพี่
กับตุ๊กตาตัวนี้ครับ ผมให้
ให้เลยโถ
ผมให้น้อง ผมให้คุณน้อง อะไรนะ ผมให้น้อง แพตตี้ครับ ผม ชอบบทบาทของเขาในฮอร์โมนมาก น้องแพตตี้มาหรือเปล่าครับ ไม่รู้เขาจะอยากได้ตุ๊กตาแดงไหมครับ ผมก็ ไม่รู้ผมอยากให้เขาอ่ะผมคิดว่าเออใน
มามาหรือเปล่า
มามาไหมมา ไม่มา
มา
มาไหม ไม่รู้มา
นั่นเหรอ
ไม่มา
เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ไหนไหน
นั่นไง
ไม่มา สวัสดีครับ เออเป็นอะไรกับพี่แดนหรือเปล่าครับ ผมยกอย่าอย่ามาจับของพี่นะ ตุ๊กตาตัวนี้นะครับ มอบให้กับคนที่จะดูแลเขาได้เป็นอย่างดี ขอส่งมอบ ส่งมอบตุ๊กตา ตัวนี้ที่ผมรักมากๆนะ ให้น้องแพตตี้ช่วยดูแลได้ไหมครับ น้องเขาอยู่ไหน พอแล้วพี่ น้องเขาจะไม่ลงมาเอาใช่ไหมพี่อยากเจอหน้าเขาหน่อย ไม่ไม่ไม่ ใช่ ขอบคุณครับ อ่ะ
ยาวเลย ไม่ได้ร้องเพลงกันเลย
ผมว่าคน
มาแจกตุ๊กตากันอยู่เนี่ย
คง ผมว่าคนคงเข้าใจอะครับ
เรียกมาลงมาทำไม
ก็ ไกลด้วย นานเลย
โอ้ขาก็เล็กเล็กใช่
คนไหน น้องเขาขายาวมากเลย
ชุดสวยเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้พี่มองมาจากเกาะข้างล่างมองบนนึกว่านางฟ้า สวัสดีครับเชิญขึ้นบนเวทีได้เลยครับ
เฮ้ย อะไรอ่ะคุณทำคุณจะทำอะไรนะ
ก็พี่มอบตุ๊กตาไง
อย่าไปทำอะไรลุ่มล่ามบนเวทีนะครับ เฉยๆนะครับ
สวัสดีครับ มีแฟนยัง
เออนะนอกเลยดีกว่า นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อยากจะพูดอะไรไหมครับถึงพวกเราถึงคนเดียวก็ได้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว น้องมือสั่น
อันน้องแพตตี้พูดอะไรหน่อยนะครับ
ค่ะก็ สวัสดีทุกคน ค่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคือทำไมต้องบอกเขาล่ะทำไมต้องบอกอย่าเซอร์ไพรส์
ได้แล้ว อ๋อลืมลืมไปแล้วลืมไปแล้วอันนี้เซอร์ไพรส์ไป
นาเนยไม่ได้แต่งเลยดูที่หัวเม่งหมดแล้วเนี่ย
ครับผม เดี๋ยว มึงคิดได้ไงนี่นางเอกพี่
อ๋อ โอเคแต่งเลยครับ
อ่ะ ขอบคุณครับ ครับผม
สวัสดีครับผมนะเดินระวังนะเดินระวัง เดินระวังระวัง
ไม่ยาก ครับ
แบกไปเลยเออเออ ดีดีดีดูดีดูดี
โอเค ก็ เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วครับ
เลยนะเด็กนะ
ต่อไปครับ
ต่อไปนะครับ